ตัดเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมา
ตัดกล้วยไข่
ตัดกล้วยไข่ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเอ้ย let's go
โอเค ไป
นี่ก็ดูต้นเขาสิ แค่นี้เองเนี่ย มีลูกแล้ว แก่แล้ว
<laughs> แก่แล้วแก่แล้ว
แก่แล้วจริงๆด้วย
โอ้ my god โอ้
มาเลยลุยเลย
ลุย
เฮ้ย
ตัดเลยครับ
ตัดเลย
กล้วยไข่มินิ นี่
อุ้ย
ผมเรียนนะครับ
เอ้ย อ่ะ
ลูกใหญ่อะเนี่ย
ลอยลอยกระทง
อ่ะเราลองเอาเทียบกับตัวผู้สิ
ลอยลอยกระทง
จับดิพี่โพ โชว์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากี่วันเขาจะสุก
เอายัง
ยางพ่อหยิบ
กี่วันเขาจะสุก โอเค
นี่นี่ต้นมัน <laughs> อาจจะเทียบต้นมัน
นี่ต้นแค่ท่วมหัวนะครับนู่นนู่นนู่น
ต้นแค่เทียบหัว
อันนู้นก็อีกต้นนึงออกปีใหม่แล้วนี่มาดูมาดู นี่
นี่
ต้นท่วมหัวเหมือนกันเนี่ยปีออกแล้วเนี่ย
นี่ออกปีแล้ว
ปีออกแล้วเนี่ย เอ๊กินไหมคะ เดี๋ยวสุกเดี๋ยวสุกเดี๋ยวเราค่อยกินกันเนาะ โอเคเนาะโอเค
ยางกล้วยหยด
ยางหยดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับกล้วยไข่ก็ ปลูก เกือบปีแล้วครับเป็นปีแล้วครับกว่าจะขึ้นมากว่าจะออกลูก
ชาวต้นกล้วย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับพี่บูสวัสดีแล้ว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวรออัปเดต